สวัสดีครับ ช่อง monstera นะครับ ก็วันนี้จะพามาแนะนำเทคนิคการ แยกปลายไหล บอนเลมอนยังไงให้มีหน่อหรือว่ามีไหลติดมานะครับ ก็อันนี้เป็นปลายไหลของบอนเลมอนอายุสามวันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ผมแยกมาแค่สามวันเองนะครับ สามวันนะ ก็ วิธีง่ายๆเลยนะครับ เราจะต้องเอาอันนี้ดีกว่าชัดเจนกว่า ให้เขามีอย่างน้อยเนี่ยมีสองใบนะครับ ถ้าใบหักก็ไม่ต้องตัดนะ อันนี้เห็นไหมมันหัก เนี่ยมันหักมันพับอยู่นะครับ ก็ เราก็ใช้เชือกพยุงไว้นะครับ อย่าให้เขาทิ้งใบบ่อยนะบอนเลมอน ถ้าเขาทิ้งใบบ่อยเขาจะไม่ค่อยโตนะครับ เราต้องรักษาใบเขาไว้ให้ได้ เยอะที่สุดนะครับ แล้วพอต้นเขาโตได้ไล่ระดับหนึ่งเนี่ย เราค่อยไล่ตัดใบทิ้งนะครับ เขาจะได้ออกไหลเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งใบของบอนเลมอนเนี่ยก็จะมีหนึ่งตาไหลอยู่ข้างหลังซอกใบนะครับ ตัดอย่างน้อยให้ได้สองใบนะครับ แล้วใบที่สามก็จะออกมานะ เห็นไหม อันนี้ผมก็ตัดมาสองใบนะครับ สองใบ ใบนี้ก็ใบใบที่ใบแรกเนี่ย ใบนี้ใบเล็กเนี่ยหักเหมือนกันนะครับ ผมก็พยุงเอาไว้นะ หักเหมือนกันเลย เนี่ยเห็นไหมที่ดำๆอยู่เนี่ย ผมก็ใช้เชือกพยุงเอาไว้นะครับ ก็หลังปลูกสามวันเนี่ย ใบที่สามก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วใบที่สองก็ยังไม่ทิ้งใบเลยนะ อันนี้เห็นไหมใบที่หักเนี่ยหักมาสามวันแล้ว แต่ก็ยังไม่ทิ้งใบนะครับ เราช่วยพยุงเอาไว้นะ อันนี้ก็ตัดมาสองใบเหมือนกันนะครับ นี่ใบแรกนี่ใบที่สองนะ ก็นี่ใบที่สามมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ต้นนี้ติดไหลมาด้วย นี่ไหลยาวมากนะครับ แล้วก็ใหญ่สมบูรณ์มาก นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ยังไม่ตัดกันนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีตัดให้นะครับ อันนี้เป็นต้นปลายไหลที่ยังไม่ตัดนะ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่เขาจะสูงประมาณสองเมตรนะ ก็ผมปลูกไว้ในกะละมังนะครับ แล้วก็เขาจะล้นนะครับ เนี่ยมันแบบเนี้ยมันจะล้นนะ คือกะละมังผมปลูกเล็กไปหน่อย ว่าจะเปลี่ยนกะละมังก็ยังไม่มีเวลานะครับ อันนี้เป็นต้นปลายไหลที่ยังไม่ตัดนะครับ มันล้นกะละมังผมก็เลยใช้วิธีการชำนะครับ บางคนอาจจะใช้กระถางเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันส่งขายง่าย ใช้วิธีการชำห่อตุ้มนะ ห่อตุ้มดินนะครับ ดินใช้ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเขาจะเกาะเป็นก้อนดีนะครับ ถ้าใช้ดินถุงเขาจะร่วนเป็นก้อนนะ ผมใช้ดินเหนียวนะครับ มันล้นไปไกลมากนะครับ เอ่อ ถ้าเราอยากตัดให้ติดปลายไหลหรือว่าไหล เล็กๆติดมาเยอะๆเนี่ย เราต้องเลี้ยงให้เขามีใบอย่างน้อยสองใบนะครับ แล้วก็ใบที่สองเนี่ยจะต้องสูงกว่าใบแรกนะ ถึงจะตัด ถึงจะเริ่มตัดได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ แบบนี้ยังไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ยังไม่ได้นะ ต้องรอสามวันนะครับ ผมใช้วิธีห่อห่อตุ้มดินหมดเลยนะ วิธีห่อตุ้มดินเนี่ยก็ใช้กับ โคโลคาเซียที่มีไหลยาวนะครับ พวกแนนซี่ พวก อ่า แนนซี่ อะไรอีกอะ แบล็กเมจิก หรือว่าฟาโลครับ อันนี้ตัดได้แล้วนะครับเนี่ย ต้นเนี้ย มันใบใบที่สองสูงกว่าแล้ว จะรอให้บานให้ใบบานก่อนก็ได้นะครับ หรือว่า ไม่รอก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครที่ใจเย็นนะครับ รอให้มีสามใบเนี่ยจะ work สุดเลยนะ คือเราห่อตุ้มดินไว้ใหญ่ๆเลย รากเขาจะแน่นมากนะครับ พอลงกระถางเนี่ยจะไม่มีการทิ้งใบเลยนะ มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ นี่นี่ต้นประมาณนี้นะครับ คือเนี่ย ใบที่สองสูงกว่าใบแรกเนี่ยก็ตัดได้แล้วนะครับ ถ้าจะส่งขายหรือว่าถ้าจะลงกระถางเนี่ย ก็ตัดได้แล้วนะ ก็ ใบแบบเนี้ยวันนี้ตอนเย็นก็น่าจะบานแล้วนะครับ แล้วเขาจะไม่ไม่ไม่มีการทิ้งใบเลยนะ เพราะว่าเราห่อตุ้มดินเอาไว้ รากเขาจะไม่ขาดนะครับ แบบนี้นะ ห่อตุ้มดินเอาไว้นะครับ แบบนี้ อ่า เนี่ย มีสองใบแล้ว แต่ว่าใบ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 ที่สองเขายัง ยังกลางไม่สุด แล้วก็ยังไม่สูงกว่าใบแรกนะครับ เขาเขาจะโต โตได้มากกว่านี้นะครับ พอเขา สูงกว่าใบแรกเนี่ย เขาจะโตกว่าใบแรกเยอะนะครับ แบบนี้นะ นี่ยังตัดไม่ได้นะครับ มีแค่ใบเดียว แบบนี้ก็ยังตัดไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมใบที่สองเพิ่งออกมาเอง คือเทคนิคแบบเนี้ย แล้วถ้าเราเลี้ยงไว้กับต้นแม่ก่อน โดยใช้การห่อตุ้มดินเนี่ยครับ ใบเนี่ยเขาจะใหญ่มากนะ ใบที่สองเนี่ยเขาจะใหญ่มาก แล้วก็เขาจะโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราตัดตอนที่ยังมีใบใบเดียวแบบเนี้ย สมมติว่าเรา มันมีใบเดียวนะ แล้วเราฝืนตัด มันก็งอกเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็มี ปลายไหลติดด้วยนะ แต่มันไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราส่งนะ แล้วใบนี้เขาทิ้งนะครับ ใบที่สองเขาออกมาเนี่ย มันจะเล็กนะครับ ใบเล็ก คือมันทำให้ต้นบอลเลมอนของเราเนี่ยโตช้านะ คืออย่างน้อยผมว่าถ้าถ้าขายอะครับ ผมจะ ให้มีอย่างน้อยสองใบนะ คือถ้าเขาทิ้งหนึ่งใบ สมมติว่ามันโดนความร้อนหรือว่าส่งนานมากเนี่ย มันมีสองใบ มันทิ้งไปใบหนึ่ง มันก็เหลือใบหนึ่ง แล้วก็ จะ มีหลอดที่สามครับ พร้อมที่จะโผล่มาแล้วนะ ถ้าเราตัดตอนที่เขามีสองใบแล้วก็ใบที่สองเนี่ยมันสูงกว่าใบแรกนะครับ ก็อย่างน้อยก็สำรองไว้ หนึ่งใบที่อยู่ในหลอดที่ยังไม่โผล่ออกมานะครับ ในกรณีที่ว่า ใบแรกทิ้งไปนะครับ ถ้าปลูกเองนะ ผมว่าใส่กระถางก็ได้นะครับ ใช้กระถางรอง แบบนี้นะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปลงกระถางอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยผมเคยใช้กระถางรองแล้วนะ เห็นไหม ผมเข้าใจว่ามันจะสุดตรงนี้ แต่ความจริงคือมันยาวมาถึงนี่เลยนะ นี่ล้นกระถางไป แล้วตรงนี้ก็ดันมีราก ผมก็เลยไม่อยากให้รากมันแห้ง ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้นะ ก็หากใครมีข้อสงสัยแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไป ดูอันนี้ นี่ อันนี้เป็นเลมอนรีเวิร์ดนะครับ เลมอนรีเวิร์ดนะ นี่ ถ้าเราไม่รีบตัดปลายไหลเขาเนี่ย ไหลเขาจะใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นรีเวิร์ดแท้นะครับ พ่อแม่เขาเป็นรีเวิร์ดนะ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ซื้อเลมอนรีเวิร์ดต้องขอดูต้นแม่ก่อนนะ เห็นไหม เราไม่ต้องรีบตัดนะครับ เราปล่อยให้เขามีสองใบก่อน แบบนี้นะ เห็นไหม ต้นเขาจะใหญ่และสมบูรณ์มากนะครับ ถ้าเรารีบตัดมัน เนี่ย เขาจะเล็กนะครับ ต้นเขาจะเล็กนะ ผม ผมคิดว่ารีเวิร์ดเนี่ย ผมจะปล่อยเลี้ยงไว้กับต้นแม่ให้ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าผมมีน้อยนะ แต่เลมอนน่ะ ผม ผมมีเยอะ ก็เลยไม่ซีเรียสมากนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ